Chateau Du Village เนี่ยมันแปลตรงตัวเลยนะครับ Château แปลว่าปราสาท Du เนี่ยแปลว่าท่ามกลาง Village ก็คือหมู่บ้าน แปลตรงตัวคือปราสาทท่ามกลางหมู่บ้าน เพราะฉะนั้นรอบๆโรงแรมเราเนี่ยคือหมู่บ้าน ซึ่งเป็นหมู่บ้านเก่าของภูเก็ตทั้งหมดเลย สิ่งที่เราดีไซน์เราต้องการความสะอาดสะอ้าน โทนสีของโรงแรมเราเนี่ยจะเป็นออกแนว earth tone ออกสีขาว สีเทา สีน้ำตาลอ่อน แล้วก็อาจจะมีสีดำสีทองบ้าง เพื่อสร้างความหรูหรา เป็นแนวคลาสสิก timeless แต่ก็มีความ modern แล้วก็มีความง่ายในการใช้งานมากขึ้น ตามห้องตามอะไรต่างๆก็สะท้อนจากดีไซน์ออกมารวมถึงฟังก์ชันที่เราต้องการด้วย แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสิ่งที่เรากังวลสุดเลยก็คือเรื่องเสียง ประตูหน้าต่างอลูมิเนียมของเราจะใช้ TOSTEM ทั้งหมด ซึ่งก็ทำให้ลูกค้าที่มาพักหลาย ๆ คนก็มีคอมเมนต์ที่ดีก็บอกว่าเวลาเข้ามาในห้องพักแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ปิดประตูหน้าต่างหมดเนี่ยมันเงียบมาก Patong เนี่ยมันเป็น worldwide destination อยู่แล้ว เพราะเนี้ยตลาดหลักๆของ Patong นะครับก็จะมีค่อนข้างคล้ามากดีไซน์ของเราเนี่ยเป็นปราสาทผู้ที่อยากจะเข้ามาพักเนี่ยหลักๆเลยก็คือเป็นคนฝรั่งเศสจีนรัสเซีย แล้วก็ยุโรป พื้นที่ของโรงแรมเป็นแนวยาว รอบๆโรงแรมเราเนี่ยคือหมู่บ้าน ซึ่งเป็นหมู่บ้านเก่าของภูเก็ตทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นการก่อสร้างหรือการดีไซน์ต่างๆ มันก็เลยค่อนข้างต้องระมัดระวังพอสมควร มันมีความยากเพราะว่าปราสาทเนี่ยบัวมันจะต้องเป็นก้อนใหญ่ๆกลมๆแล้วมีความโค้งเราน้ำหนักมันค่อนข้างมาก การดีไซน์เราจะต้องดีไซน์ให้มันได้ตามรูปแบบ แต่น้ำหนักต้องไม่มากเกินไป และความสวยงามยังต้องได้ด้วย ตอนการก่อสร้างที่ผมคำนึงถึง วัสดุอะไรก็ตามที่เป็นอิฐต้องใช้การก่อ ผมจะใช้อิฐรีไซเคิลเพื่อลดปริมาณโลกร้อน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสิ่งที่ เรากังวลสุดเลยก็คือเรื่องเสียง โรงแรมเราเนี่ยมีหมู่บ้านล้อมรอบ มันมีโอกาสที่จะเกิดเสียงได้ตลอดเวลาโดยเฉพาะด้านข้างเรามีสนามฟุตบอล มันจะมี concern จากแขกมากน้อยแค่ไหนนะครับ ประตูหน้าต่างอลูมิเนียมของเราจะใช้ TOSTEM ทั้งหมด ซึ่งก็ทำให้ลูกค้าที่มาพักหลาย ๆ คนก็มีคอมเมนต์ที่ดีก็บอกว่าเวลาเข้ามาในห้องพักแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ปิดประตูหน้าต่างหมดเนี่ยมันเงียบมาก พอเข้ามาแล้วมันเหมือนโลกหนึ่งเลยทั้งๆที่ข้างนอกมาจอแจมากเลย แต่เข้ามามันเงียบ ก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่ายิ่งมั่นใจกับ Product เออสิ่งนี้เนี่ยมันน่าจะตอบโจทย์ แล้วก็สามารถช่วยเราลดปัญหาในหลาย ๆ อย่างในการที่จะ operate โรงแรมได้ด้วย เรารู้สึกโอเคกับสิ่งนี้มากๆหลังจากเราเจอฝนตกหนักๆมาหลาย ๆ รอบนะครับยังไม่มีปัญหาเรื่องรั่วซึมเลย ทาง TOSTEM ส่วนกลางเองที่กรุงเทพก็พร้อมที่จะช่วยเหลืออยู่ตลอดอยู่แล้วครับ ก็เลยไม่มีปัญหาในเรื่องของการดีไซน์ร่วมกัน หรือการออกแบบร่วมกัน
ครับสำหรับจุดเริ่มต้นของความร่วมมือนะครับโครงการ Chateau Du Village ก็เกิดจากการที่คุณพัฒนันก็ติดต่อมาว่าอยากจะสร้างโรงแรมสี่ดาวที่บริเวณ Patong ของภูเก็ตสำหรับรุ่นสินค้าของ TOSTEM ที่นำมาใช้กับโครงการของ Chateau Du Village ก็ประกอบไปด้วย สอง รุ่นนะครับก็คือรุ่น วี เจ็ดสิบ กับรุ่น V Plus โดยประตูหน้าต่างที่ใช้ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีอยู่ สอง รูปแบบนะครับคือเป็นบานที่เป็นประตูบานเลื่อน ส่วนตัวหน้าต่างเนี่ยก็จะเป็นบานที่เป็นบานกระทุ้งใน สอง รุ่นนี้เนี่ยเป็นคุณสมบัติของประตูหน้าต่างที่สามารถกันเสียงจากภายนอกได้ดีนะครับแล้วก็มีเรื่องของการปริมาณน้ำฝนที่จะมาปะทะกับตัวบานประตูหน้าต่างได้อย่างดี อีกอันหนึ่งที่เราต้องการให้โครงการนี้มีความทันสมัยอยู่ตลอดเวลา ก็เลยมีการนำเสนอและก็เลือกสีตัวหนึ่งที่เรียกว่า Dusk Grey ซึ่งสี Dusk Grey เนี่ยเป็นสีที่เราเฉลิมฉลองการครบรอบ หนึ่งร้อย ปีเมื่อ สอง ปีที่แล้ว มัน inspire มาจากสีที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน แล้วก็แสงที่พระอาทิตย์สาดขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นเป็นสีฟ้า แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีเหลือบของสีน้ำเงินด้วย การเลือกใช้สีนี้เนี่ยจะทำให้ทันสมัยอยู่ตลอดเวลา อีกส่วนหนึ่งเนื่องจากว่าโรงแรมนี้เนี่ยเป็นโรงแรมที่มีความคลาสสิกเป็น European เพราะนั้นส่วนหนึ่งเนี่ยก็เลยมีการนำเสนอให้กับทางโครงการว่าเราอยากให้มีการติดคิ้วกระจกที่เป็นอลูมิเนียมบาร์เพื่อ decorate ให้เป็น European style ในการออกแบบทั้งที่อยู่อาศัยแล้วก็ commercial building เนี่ยผมคิดว่าประตูหน้าต่างเป็นส่วนหนึ่งในการออกแบบทำให้โครงการต่างๆเนี่ยมีรูปลักษณ์ที่ออกมาต่างกันเลย ไม่ว่าจะเป็นการเลือกรุ่นหรือว่าการเลือกสี เพราะนั้นลุคที่ออกมาก็จะต่างกัน ปัจจุบัน TOSTEM จะมีสีทั้งหมด หก สี ซึ่งสามารถจะตอบโจทย์กับอาคารได้ในหลายๆรูปแบบ
สุดท้ายเนี่ยเราสามารถทำออกมาได้เนี่ยไม่ว่าใครก็ตามที่เห็นดีไซน์ของเราทั้งภายในและภายนอกเนี่ยทุกคนจะบอกเลยว่าสวยมาก อันนี้แหละเป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเราหายเหนื่อย เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าเออมันคุ้มค่ากับพลังกับแรงใจที่ไม่ว่าจะทีมออกแบบทางฝั่งเจ้าของก็ดี หรือจะทางฝั่งผู้ออกแบบก็ดี พยายามหา material ต่างๆ ให้มันมาตอบโจทย์เนี่ยมันสามารถทำสิ่งที่ฝันได้ใกล้เคียงขนาดนี้นะครับผมว่านี่แหละเป็นสิ่งที่ท้าทายและทำให้รู้สึกว่าประสบความสำเร็จ